คุณเคยรู้สึกแบบนี้ไหมคะว่าเรากำลังเป็นเหยื่อในสถานการณ์ใดสถานการณ์หนึ่ง เพราะเราไม่สามารถควบคุมสถานการณ์นั้นได้เลย ไม่ว่าจะเป็นความทุกข์จากคนรักเป็นแฟนเนาะ หรือจะเป็นเรื่องการงานของเราการเงินของเรา แล้วเราก็ยังจมอยู่ในความทุกข์นั้น แล้วก็ถูกเป็นเหยื่อแบบนี้เรื่อยๆตลอดเวลาค่ะ ไม่มีทางออก ไม่รู้จะทำยังไงนะคะ แล้วลองจินตนาการว่าถ้าปล่อยอย่างนี้ต่อเนื่องจะเป็นยังไงค่ะ สวัสดีค่ะ คุณครูลูกหวายนะคะ เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการนอนและเป็นนักบำบัดด้านพลังงานค่ะ ที่โชคดีมากเลยว่าหวายได้ช่วยเหลือผู้คนมาประมาณสักสิบกว่าปีแล้ว แล้วก็คนพันกว่าคนค่ะ กลับมานอนดีมีชีวิตดีและมีความสุขเพิ่มมากขึ้นนะ ก็วันนี้ค่ะที่หวายอยากจะบอกเลยก็คือหวายนะคะ เป็นคนหนึ่งที่เคยเป็นเหยื่ออยู่ในสถานการณ์นั้นๆเมื่อก่อนเอาจริงๆอยู่บริษัทยาแห่งหนึ่ง ซึ่งบริษัทยาเนี่ยทุกคนรู้อยู่แล้วมันมีความเครียดมันมีความทุกข์แล้วเราก็ ต้องอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นออกไม่ได้ โอ้อยากจะไปปฏิบัติธรรมอยากจะไปเข้าป่าอยากจะไปเที่ยวบางครั้งก็ถูก control ถูกควบคุม และไม่สามารถไปได้ แล้วด้วยความที่ตอนนั้นโอ้มันมี target มันมีความเครียดมากๆ ก็เกิดความเครียดขึ้น ปัญหาความสัมพันธ์ก็แย่ลงค่ะ เลิกกับแฟน โอ้มีปัญหาเยอะแยะมากมาย ปัญหาเรื่องเงินด้วยทุกคน เพราะว่าพอเราเครียด เราก็ต้องไปสร้างความสุข เพราะฉะนั้นตอนนั้นสิ่งที่สร้างความสุขของหวายก็คือการช้อปปิ้งค่ะ ซื้อแบรนด์เนม ซื้อกระเป๋าให้ดูดี ให้ดูแบบตัวเองแบบหรูหราไฮโซ แล้วตอนนั้นก็เป็นหนี้บัตรเครดิต จะบอกว่าหลายเยอะมาก ซึ่งหนี้บัตรเครดิตโอ้มันคือทางออก แล้วเราไม่รู้ค่ะว่านั่นน่ะคือมันไม่ใช่ทางออกที่แท้จริงค่ะหวายก็เลยรู้สึกว่าพอตอนนั้นความเครียดความทุกข์เกิดขึ้น ก็เลยกลับมาดูตัวเองข้างในค่ะว่า มันไม่ใช่การแก้ทุกข์จริงๆที่เกิดขึ้น มันไม่ใช่การที่เราไปแสวงหาปัจจัยภายนอก และทำให้เรากลับมามีความสุขค่ะ ความสุขที่แท้จริงคืออะไร หลังจากนั้นโชคดีมากๆค่ะ ได้เจอครูบาอาจารย์ ได้เข้าสู่หนทางของเรื่องพลังงาน การ manifest การจินตนาการ การทำสมาธินะคะ นั่นก็คือเริ่มทำได้ พอเริ่มทำได้ค่ะ ก็ตาม ตามนั้นเลยค่ะ อยู่ที่ตรงนี้ค่ะ คิดตรงนี้ได้ปุ๊บ ได้ออกจากงาน คิดว่าอยากทำแบรนด์จิวเวลรี่ ก็ได้ไปจับเป็นเจ้าของแบรนด์จิวเวลรี่ พอตอนนี้ อยากเป็นนักบำบัดนะคะ เพราะว่าข้างในเราเติมเต็มและเราอยากช่วยเหลือผู้คน ก็ได้มาเป็นนักบำบัดและช่วยเหลือผู้คนจริง เพราะฉะนั้นตรงนี้ค่ะ คือเทคนิคหนึ่งที่หวายทำได้แล้วหวายก็อยากจะเอามาแบ่งปันช่วยเหลือผู้คน ช่วยคนให้กลับมามีชีวิตดี ลิขิตชีวิตตัวเองและมีความสุขเพิ่มมากขึ้นนะคะ วันนี้หวายก็เลยอยากให้ทุกคนมานั่งสมาธิร่วมกันในซูมนะคะ เป็น quantum meditation ค่ะ เพื่อเทคนิคนี้เป็นเทคนิคที่หวายสั่งสมมาประมาณสักสิบกว่าปีแล้ว แล้วก็ทำเองได้แล้วค่ะ อยากให้ทุกคนนะคะ มานั่งสมาธิแบบนี้ด้วยกันอย่างหนึ่งเลย คุณจะมีความสุขเพิ่มมากขึ้นในทุกๆวัน อย่างที่สองเลยนะคะ คุณจะสามารถ เฮ้ย คนหลายๆคนนะคะ รู้หลักการ manifest แต่ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมันต้องทำยังไง วันนี้นะหวายจะมาแบ่งปันเทคนิคการ manifest ที่สามารถลิงก์กับจักรวาลได้ และจักรวาลก็ส่งสิ่งนั้นกลับมาให้คุณได้ค่ะ นี่คือสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกนะคะ เพราะนั้นเมื่อคุณได้สิ่งนี้ คุณได้หลักสูตรนี้เป็นแล้วหวายไม่อยากให้คุณต้องกลับมานั่งคิดดูว่า เฮ้ย ถ้าผ่านไปสักสิบ ผ่านไปสักสิบห้าปีแล้ว โอ้ เราไม่ได้รู้เรื่องนี้ คุณจะรู้สึกเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น เพราะว่ารู้อยู่แล้วค่ะว่ามันทำได้ แต่ก็ไม่รู้จะทำมันยังไง นะ วันนี้ถ้าคุณได้มาแล้วได้มาเจอกันนะคะ คุณจะได้ไม่ต้องกลับไปเสียใจเนาะ ว่า เอ้ย ได้เห็นคลิปนี้แล้ว ได้เจอกันแล้ว และได้ลงมือทำแล้ว โอ้ยช่างโชคดีจริงๆที่ได้เจอกันนะ ถ้าใครสนใจอยากเปลี่ยนแปลงตัวเอง อยากออกจากความเป็นเหยื่อกลับมาลิขิตชีวิตตัวเองได้นะคะ สามารถกดลิงก์นี้ตรงนี้ข้างล่างได้เลยนะคะ แล้วหวังว่าจะเจอคุณในคืนนี้นะคะ กับซูมสามารถลงทะเบียนและเจอกันได้เลย สามทุ่มนะคะ และเจอกันค่ะ